เรื่องใหญ่เลยอะคือเรื่องการเติบโต เสียดายโอกาสของคนหนุ่มคนสาวนะครับที่เพิ่งจะจบมาตอนเนี้ยแล้วก็มาเจอเศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยประมาณโอ้โหลากยาวเป็น10 ปีอะการเติบโตก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้บางคนเนี่ยเขาถึงอายุเกษียณนะแล้วเขาเก็บเงินได้ไม่พอที่จะเกษียณเขาก็ต้องทำงานต่อ ผมได้ยินว่าประเทศไทยอะเราเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชียนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแม้แต่แมวเราอาจจะยังเป็นไม่ได้เลยมั้ง ก็ ThailandFocus เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่จะให้เอานักลงทุนเนาะ แล้วก็นักธุรกิจต่างชาติมาฟังว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังจะพัฒนาไปทางไหนบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ อยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจของเราเนี่ยมันแย่มาหลายปีแล้วนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยก็ไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นัก ซึ่งผมคิดว่าท่านผู้ดูทุกคนตอนนี้ก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ตอนนี้เราผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว เรากำลังจะดำเนินนโยบายเพื่อที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ เรามาดูกันบ้างครับว่าแล้วตอนนี้เองเนี่ยสถานะของเศรษฐกิจไทยเป็นยังไงจากปากของท่านผู้ว่าแบงก์ชาติ แล้วดูว่าท่านจะมีนโยบายในการแก้ไขยังไง ก็นอกจากสรุปงาน ThailandFocus ที่ท่านผู้ว่าแบงก์ชาติมาพูดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสรุป session อื่นๆของงาน ThailandFocus มาด้วย ใครอยากจะฟังสรุปดีๆแบบนี้ อยากรู้ว่าประเทศไทยในอนาคตจะเดินต่อไปข้างหน้าแบบไหน จะมีการเติบโตยังไง อย่าลืม subscribe ช่อง Wealthy Thai ไว้นะครับ เริ่มต้นมาเลยนะครับ เนื้อหาที่ท่านพูดเนี่ยคือท่านก็บอกประมาณว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยของเราอ่ะมันมีการฟื้นตัวที่ช้ากว่าประเทศอื่นๆครับเพราะว่าเราอ่ะเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพิงกับการท่องเที่ยวเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเวลามันเจอโควิดเนี่ยเราก็จะกระทบมากกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยถูกกระทบหนักจากโควิดทำให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็กลับเข้ามาช้ากว่าที่คิดด้วย แล้วก็ในมุมของกำลังซื้อของคนในประเทศเนี่ยกำลังซื้อเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นจากปีที่แล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มันปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยกำลังซื้อมันตกต่ำไปมาก ในศัพท์เชิงเทคนิคเนี่ยเขาเรียกกันว่าฐานต่ำมันเหมือนกับว่าตอนปีแรกเนี่ยเราอาจจะ100ใช่ไหมแล้วลงไปเหลือ 20 20 โตมา 30เนี่ยมันจะดูเหมือนโตเยอะนะ แต่จริงๆมันไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันตกลงไปเยอะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านผู้ว่าท่านบอกว่าเฮ้ยปีนี้กำลังซื้อมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะ แต่มันมาจากการฐานต่ำเพราะว่าปีที่แล้วกำลังซื้อมันหดตัวเยอะ ส่วนอัตราเงินเฟ้อนะครับที่หลายคนกังวลกันเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้อัตราเงินเฟ้ออาจจะไม่ต้องน่ากังวลมากแล้วเพราะว่ามันถึงจุดสูงสุดไปแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมา และตอนนี้เองเนี่ยประเทศไทยก็เตรียมตัวที่จะกลับไปเติบโตให้ได้ในระดับเดียวกันกับก่อนโควิด นั่นหมายความว่าเราต้องการที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยของเราเนี่ยมีการเติบโตกลับไปในช่วงปี 2019 หรือว่า 2562 นั่นเองครับก็วิธีการจะทำให้เศรษฐกิจกลับมาเติบโตเนี่ยมันก็มีหลากหลาย factor ด้วยกันเนาะ factor แรกเลยที่ท่านผู้ว่าพูดถึงนะครับก็คือการท่องเที่ยวเนี่ยท่านคิดว่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้การเติบโตของเราเนี่ยกลับมาได้ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือพอมันการท่องเที่ยวมันกลับมาเศรษฐกิจกลับมาเติบโตเนี่ยอัตราการว่างงานมันก็จะต่ำลงนะครับเพราะว่าภาคท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นภาคที่มีการจ้างงานที่ค่อนข้างมาก มีการจ้างงานถึงประมาณ 1 ใน 5 ของทั้งประเทศเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าการจ้างงานของ segment เนี่ยมันไม่มาคนก็จะตกงานกันเยอะมาก ก็ท่านผู้ว่าก็บอกอยู่ว่าตั้งแต่ต้นปีมานี้นะฮะต้นปี 2023 หรือว่า 2565 นะครับจนมาถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ 15 ล้านคน แต่ว่าเป้าหมายในปีนี้เองเนี่ยมันอยู่ที่ 29 ล้านคน หมายความว่าไง หมายความว่าในช่วงครึ่งปีหลัง เราจะมีนักท่องเที่ยวมาอีกสักประมาณสัก 14 ล้านคนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยในมุมของผมเองอ่ะผมคิดว่าต้นปีอ่ะมาจนถึงประมาณเกือบๆกลางปีเนี่ย15 ล้านคนแล้วเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะการท่องเที่ยว high season เนี่ยเขาอยู่ประมาณไตรมาส 4 ช่วงไตรมาส 3เนี่ยก็จะเป็นช่วงฤดูร้อนของต่างประเทศเขาก็มีมาเที่ยวเมืองไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยปีนี้เรามีลุ้นที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมากกว่า 29 ล้านคน แต่ประเด็นก็คือว่าแม้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมีการกลับมาแล้วเนี่ยสูงถึง 15 ล้านคนในปีนี้เนาะผมขอเท้าความไปก่อนว่าก่อนโควิดอ่ะเราอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านคน ปีนี้เป้าหมายประมาณ 29 แปลว่าอะไร แปลว่าเราอยู่สักประมาณ 70-80% ของจำนวนนักท่องเที่ยวที่มันเคยมีมา ก็ปีนี้นักท่องเที่ยวจำนวนเริ่มกลับมา แต่ว่า value ของการจับจ่ายอาจจะยังไม่กลับมาสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาบอกว่าการจับจ่ายของนักท่องเที่ยวตอนนี้มันต่ำกว่าที่คาดไว้ เพราะว่าเราขาดนักท่องเที่ยวที่มีการจับจ่ายใช้สอยสูง พอพูดว่านักท่องเที่ยวที่มีการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ตัวผมเองผมนึกภาพนะ มันก็คงเป็นนักท่องเที่ยวยุโรปมั้งหรือว่าอเมริกานะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราขาดนักท่องเที่ยวชาติจีนครับ จีนเป็นคนที่แบบจับจ่ายใช้สอยเยอะมากกับการท่องเที่ยวนะไม่น่าเชื่อ ตอนแรกผมคิดว่าจีนก็น่าจะจับจ่ายกลางๆนะ แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเนื่องจากเศรษฐกิจของเขา มันทำให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่มีการจับจ่ายใช้สอยสูงไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามาดูการเติบโตในภาพรวมเนี่ยนะครับ ท่านก็บอกว่าการเติบโตในภาพรวมเนี่ยมันยังดูอ่อนแออยู่นะ เป้าหมายตอนนี้ยังคงอยู่ในเป้าหมายเดิมที่การเติบโตของ GDP เนี่ยที่ประมาณ 3.6% ต่อปีในปี 2566 ก็คือปีนี้ ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยก็ไม่มีปัญหาละ เดี๋ยวคงค่อยๆปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง สาเหตุหลักๆเนี่ยก็อาจจะลักษณะคล้ายๆปีที่แล้วเลยที่ว่าเรามีเงินเฟ้อสูงเป็นพิเศษ อันนี้เขาเรียกว่าเอฟเฟกของฐานสูง เมื่อกี้เราบอกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจปีที่แล้วเนี่ยฐานต่ำ เงินเฟ้อเนี่ยกลับกันก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยปีที่แล้วเราฐานสูงเนาะ พอสูงปุ๊บเนี่ยมาปีนี้เองเนี่ยมันไม่ได้เติบโตมากละ มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อเนี่ยก็ดูเหมือนจะลงมา สาเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อลงมานะครับ นอกจากฐานสูงที่บอกไปแล้วเนี่ยก็คือมาจากค่าไฟครับ ค่าไฟที่มันปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอราคาน้ำมันขึ้นใช่ไหมครับ ค่าไฟบ้านเราอ่ะมันผูกกับราคาน้ำมันอยู่ ยิ่งราคาน้ำมันขึ้นสูง ค่าไฟมันก็สูงตาม แต่ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันลงมา ค่าไฟมันก็ปรับตัวลดลงนะครับ เพราะว่าค่าไฟเนี่ยมันเป็นต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างในการขายสินค้าหรือบริการอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่าไฟลงเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนในการทำธุรกิจ ต้นทุนในการผลิตสินค้า ต้นทุนในการให้บริการมันลดลงตาม ราคาขายก็จะค่อยๆปรับตัวลดลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็น factor ที่แบบเป็นตัว drive หลักของเงินเฟ้อเลยที่ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปีนี้ไม่ได้สูงละ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวลดลง แต่ก็บอกว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงของเงินเฟ้ออยู่บ้างนะครับ ท่านผู้ว่าแกก็บอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อตอนนี้มันอาจจะมาจากราคาอาหารนะ เพราะว่าปีนี้คิดว่าเราน่าจะเจอเอฟเฟกต์จากเหตุการณ์ที่เรียกว่าเอลนิโญนะครับ เอลนิโญเนี่ยมันก็ทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้นเนาะทำให้พืชผลทางการเกษตรเนี่ยอาจจะมีการขาดแคลนหรือว่าอาจจะไม่ได้พืชผลทางการเกษตรในจำนวนเท่าเดิมนะครับ ราคามันก็จะปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะไปทำให้ราคาอาหารในระยะยาวเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความเสี่ยงเองเนี่ยก็คือเป็นความไม่แน่นอนของนโยบายของรัฐบาลใหม่นะครับ ก็คือเป็นพรรคเพื่อไทยแหละ เราก็ไม่รู้ไงว่านโยบายของเขามันจะเป็นยังไง เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มาจาก demand ความต้องการที่สูงขึ้นนะแต่มันมาจากต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้น เงินเฟ้อหรือว่าการเพิ่มขึ้นของราคาเนี่ยนะครับมันมาได้ 2 แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น demand pull demand pull คือถ้ามีกำลังความต้องการสินค้าหรือบริการบางอย่างสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาของสินค้านั้นปรับตัวขึ้น อย่างที่ 2 cost push cost push เนี่ยคือต้นทุนราคาสินค้ามันเพิ่มมากขึ้น ก็ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น เขาก็ต้องขึ้นราคา ท่านผู้ว่าบอกว่าเนื่องจากเงินเฟ้อที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น cost push เพราะว่าต้นทุนมันสูงขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้นทุนมันลดลงมาเนี่ยเงินเฟ้อก็น่าจะลดลงเช่นกันและอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไมท่านถึงคิดว่าเงินเฟ้อในประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเงินเฟ้อที่เป็นเรื่องชั่วคราว ซึ่งสุดท้ายมันก็ถูกต้องมาถึงเรื่องอัตราดอกเบี้ยกันบ้างนะท่านก็บอกว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยในตอนนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้กลับไปต่ำเหมือนเดิมนะคิดว่าอาจจะเป็นฐานใหม่เลยโอเคต่อไปอาจจะมีการลดลงบ้างเงี้ยแต่ว่ามันน่าจะสูงกว่าในฐานของสมัยก่อนนะครับแล้วก็เป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ท่านบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยปีที่แล้วอ่ะเรียกว่าเป็น smooth take off ก็คือเศรษฐกิจเนี่ยขึ้นนะครับดอกเบี้ยก็ขึ้นตามแต่ว่าก็มีการปรับแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะคือไม่ได้ปรับเหมือนฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปที่ปรับกันทีแบบโอ้โหเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่ง 0.75 อย่างเงี้ยประเทศไทยเราไปแบบเบาๆอ่ะ 0.25 นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆให้มันกลับมาเติบโตได้เนาะที่ทำแบบนี้เองเนี่ยเพราะว่าท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยมันยังไม่ได้แบบกลับไปเติบโตเหมือนเดิมยังไม่ได้กลับไปแข็งแรงเหมือนเดิมถ้าเราไปขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การเติบโตเนี่ยมันกลับมาช้าได้แต่ว่าตอนนี้ท่านบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำลังโฟกัสกับการ get landing right คือการลงจอดอย่างสวยๆอะลงจอดแบบสวยๆไม่ให้เศรษฐกิจมันพังท่านบอกว่าด้วยการทำให้ไอ้ smooth take off เนี่ย transition ไปเป็น get landing right เนี่ยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยให้ความสำคัญอยู่กับ3เรื่องด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คืออัตราการเติบโตของเศรษฐกิจหรือว่า GDP เนาะก็ต้องกลับไปที่ประมาณ 3-4% นะครับมาไตรมาสนี้เราไม่ถึงนะถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณสัก 1% กว่าๆเท่านั้นเองอัตราเงินเฟ้อนะครับคุมให้อยู่ประมาณสัก 1-3% แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะต้องไม่ส่งผลกระทบจนเกิดสิ่งที่เรียกว่า financial imbalance เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเราเนี่ยมันต่ำเกินไปพอต่ำเกินไปปุ๊บเนี่ยมันก็เกิด financial imbalance ก็คือว่าบริษัทไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือสถาบันการเงินจะเป็นแบงก์หรือว่า non bank เนี่ยเขาก็มีการปล่อยสินเชื่อพอดอกเบี้ยมันต่ำมากๆเนี่ยโอ้โหเขาก็ปล่อยอย่างเลยปล่อยปล่อยปล่อยเพราะว่าพอดอกเบี้ยต่ำปุ๊บเนี่ยประชาชนเขาไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเยอะเขาก็มีกำลังในการที่จะกู้เยอะใช่ไหมครับแต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่ดอกเบี้ยมันขึ้นปุ๊บเฮ้ยคนที่จ่ายดอกเบี้ยไหวเนี่ยมันก็มีน้อยลงจริงไหมมันก็ทำให้เกิด financial imbalance เกิดขึ้นคือเกิดความเสี่ยงขึ้นในระบบอะว่าหนี้ที่กู้ไปเนี่ยเฮ้ยจะจ่ายไหวหรือเปล่านะเมื่อก่อนดอกเบี้ยมันอาจจะอยู่สัก 0.5% ตอนนี้ดอกเบี้ยสมมติอยู่ 2% อย่างเงี้ยมันก็สูงกว่าเมื่อก่อนสักประมาณ 2-3 เท่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ท่านบอกว่าเป็น financial imbalance เขาก็บอกว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะไม่เป็น data dependent เนาะอันนี้เป็นคำที่เฟดพูดถ้าผมจำไม่ผิดนะเฟดบอกว่าจะเป็น data dependent คือเขาจะดูข้อมูลเขาก็จะ act ตามข้อมูลนั้นเช่นถ้าข้อมูลแบบการจ้างงานมันลดลงการจ้างงานสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะไปปรับตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็สิ่งที่เขาทำได้แต่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น outlook dependent Outlook dependent คือมองไปในอนาคตอีกสักประมาณ 3-6 เดือนข้างหน้า ภาพรวมเป็นยังไง การเติบโตเป็นยังไง ท่านจะปรับนโยบายทางการเงินให้ส่งเสริมเป้าหมายตรงนั้นในอนาคตสักแบบ 3-6 เดือนหรือ 6-12 เดือนข้างหน้านะครับ หวังว่าการทำแบบนี้เองเนี่ยท่านบอกว่าจะทำให้แบบเป็น landing point เนาะก็คือว่าเป็นจุดที่สามารถที่จะหาสมดุลได้ระหว่างการเติบโตกับอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยนโยบายในปัจจุบันนี้เองของประเทศไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.25% นะครับท่านก็บอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะที่บอกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางเนี่ยมันอาจจะอยู่ระหว่างเนี้ยต่ำกว่า 2.25 แต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูด้วยว่าอนาคตเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็เผชิญอยู่กับหนี้ครัวเรือนที่มันอาจจะสูงเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้มันอยู่สักประมาณ 90% ของ GDP เนาะซึ่งค่าสากลเนี่ยค่าเฉลี่ยเลยนะเขาจะอยู่กันที่ประมาณ 80% ก็แปลว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยมันมากเกินไปนะครับวิธีการที่จะทำให้หนี้ครัวเรือนมันลดลงได้เนี่ยมันก็มีอยู่ 2 วิธีด้วยกันคือ 1 เราต้องหยุดการปล่อยกู้หยุดการปล่อยสินเชื่อเดี๋ยวหนี้ครัวเรือนมันก็จะลดลงเองแต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือข้อ 2 เวลาเขาเปรียบเทียบหนี้ครัวเรือนเนี่ยเขาเปรียบเทียบกับขนาดของ GDP เนาะเพราะฉะนั้นถ้า GDP ของเรามีการเติบโตสูงขึ้นเดี๋ยวอัตราส่วนหนี้ครัวเรือนเมื่อเปรียบเทียบกับ GDP ปุ๊บเนี่ยมันจะลดลงเองนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะเราไม่ค่อยโตนะครับไม่ค่อยโตมา10กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ตัวปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมาเพราะว่าหนี้สูงขึ้นแต่ productivity หรือว่าการเติบโตของประเทศเนี่ยมันไม่ได้สูงขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับก็เลยมีการออกนโยบายในการที่จะควบคุมหนี้ครัวเรือนแล้วก็ช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ยคนไหนที่อาจจะจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ก็เฮ้ยไปช่วยเหลือเขาก่อนให้เขาจ่ายได้เงินต้นอาจจะยังไม่ต้องจ่ายจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวก่อนหรือว่าจ่ายดอกเบี้ยลดลงแล้วไปจ่ายเงินต้นมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สุดท้ายเนี่ยเขาสามารถกลับมามีศักยภาพในการจ่ายหนี้ได้ก็ท่านผู้ว่าบอกว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยถือว่าเป็น top of mind ของธนาคารแห่งประเทศไทยเลยท่านก็บอกว่าท่านก็มีวิธีการแก้เนี่ยทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะครับอย่างที่1เนี่ยคือการทำ responsible lending เวลาปล่อยกู้เนี่ยบางทีบริษัทการเงินธนาคารแล้วเขาก็อยากให้เรากู้ไงบางทีเขาก็มีการโฆษณาเกินจริงไปบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยเช่นอาจจะบอกให้กู้นี่มันอัตราดอกเบี้ยเท่านู้นเท่านี้นะแต่ในความจริงอัตราดอกเบี้ยพอเพิ่มสูงขึ้นปุ๊บเขาก็ต้องจ่ายมากขึ้นคนก็จ่ายไม่ไหวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวธนาคารแห่งประเทศไทยจะมาคุมเรื่องการปล่อยกู้ตรงนี้ว่าเฮ้ยการปล่อยกู้ตรงนี้มันตรงกับความจริงไหมมันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่าข้อที่ 2 คือ risk based pricing คือการคิดอัตราดอกเบี้ยให้เหมาะสมกับสถานะของลูกหนี้เช่นถ้าลูกหนี้มีความเสี่ยงสูงคุณก็คิดอัตราดอกเบี้ยสูงลูกหนี้มีความเสี่ยงต่ำก็คิดอัตราดอกเบี้ยต่ำซึ่งจริงๆผมว่าตัวนี้มันเป็น normal practice อยู่แล้วสำหรับอุตสาหกรรมการปล่อยสินเชื่อแต่คิดว่าทำแบบนี้คือธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงเข้าไปควบคุมดูแลมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า debt service guideline ขึ้นมาอันนี้ในปี 2025 นะครับหรืออีกสักประมาณ 2 ปีข้างหน้าเขาจะมาดูว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องมี guideline ตรงกลางนะว่าไอ้การจะปล่อยสินเชื่อหรือการแบบจะจ่ายเงินกู้การจะแบบยึดนู่นยึดหนี้การตัดหนี้สินให้มันเป็นแบบหนี้เสียอะไรเงี้ยมันเหมือนกับมันจะต้องมีแนวทางในการปฏิบัติว่าทำยังไงให้มันถูกต้อง ว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ธนาคารอย่างเดียวที่ปล่อยกู้นะครับเรายังมีบริษัทที่ทำธุรกิจด้านการเงิน หรือที่เราเรียกว่า non bank อย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ถูกควบคุมด้วยนโยบายทางการเงินจากธนาคารแห่งประเทศไทย มันเลยทำให้ตัวนี้บางทีมันอาจจะมีนโยบายหรือมีวิธีการทำงานที่อาจจะไม่ตรงกันพอมันไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับไปก็เกิด financial imbalance เกิดขึ้น ในมุมมองของผมเองนะครับผมก็ฟังท่านผู้ว่าแบงก์ชาติพูดนะผมก็คิดตามนะผมก็คิดว่าจริง ๆ แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ยนโยบายเรื่องหนี้มันก็ส่วนหนึ่งนะครับเราก็ต้องยอมรับนะว่าหนี้เราเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเองเนี่ยมันก็เป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยรากหญ้า ผมก็ต้องบอกว่าหนี้บางอย่างอ่ะมันอันตรายนะแต่ว่าหนี้บางอย่างมันเป็นสิ่งที่จำเป็น เช่นพวกแบบหนี้การค้าหนี้การทำธุรกิจ บางทีคนต้องซื้อรถซื้อมอเตอร์ไซค์ไปขับแกร็บอะไรอย่างเงี้ย คือเขาไม่ได้กู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะเอาไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าเอาไปซื้อของแบรนด์เนมไงเขากู้หนี้ยืมสินไปเพื่อซื้อของใช้ที่เอามาทำมาหากิน ผมก็หวังว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะมีการแบบจับแยกพวกนี้ว่าแบบเฮ้ยหนี้บางอย่างอันตรายนะหนี้บางอย่างมันจำเป็นก็คงก็ไม่ควรไปควบคุมมันมาก มันก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตไปได้นะไม่ใช่ว่าแบบไปเหมาเข่งหมดทุกอย่างอะว่าบอกว่าหนี้ทุกอย่างมันไม่ดี อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ key สำคัญของประเทศไทยในตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการเติบโตของ GDP นะเพราะตอนนี้โควิดเราก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมเปิดเมืองก็เปิดแล้วนักท่องเที่ยวก็กลับมาแล้วนะครับมันแทบจะไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วอะที่เราจะไม่โตอะแต่ว่าไตรมาส 2 ปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยเราโตแค่ 1.8% นะครับมันต่ำกว่าที่คาดเยอะมาก ตลาดคาดไว้ 3%นะครับสุดท้ายเนี่ยการเติบโตมันชะลอตัวลงจาก 2.6 มาเหลือ 1.8 เนี่ยสภาพัฒน์เขาก็มีการปรับเป้าการเติบโตของ GDP ลงละจากปกติที่คิดว่าปีนี้จะโตประมาณ 2.7 ถึง 3.7% นะครับ ตอนนี้ปรับเป้าลงไปเหลือแค่ 2.5 ถึง 3%เท่านั้นเอง คือมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะ เราลองนึกภาพดูนะครับ อเมริกาเนี่ยเขาอาจจะกลับมาเติบโตเร็วไง แต่เราก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่าคนอเมริกาเนี่ยเขามี GDP per capita เนี่ยสูงกว่าประเทศไทย เอาพูดง่ายๆคือรวยกว่าคนไทยอ่ะรายได้เขามากกว่าคนไทยประมาณเกือบ10 เท่า เพราะฉะนั้นพอเศรษฐกิจมันกลับมาทุกอย่างเปิดเนี่ยเขาก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมแต่คนไทยเราเองอ่ะเราไม่ได้มีรายได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยเราขาดการทำงานไป 3 ปีอ่ะลองนึกภาพดูว่าคนที่ทำงานในกลุ่มท่องเที่ยวไม่ได้มีงานทำมา 3 ปีเขาได้แค่เงินเดือนธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ทิปไม่ได้เลยเนี่ยกำลังซื้อมันก็หดตัวลง เปิดประเทศแล้วก็จริงนะครับแต่คนไม่มีเงินไงพอไม่มีเงินเขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยไม่ได้เศรษฐกิจมันก็ไม่โต เพราะฉะนั้นสำหรับผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าปัญหาเรื่องหนี้มันก็เป็นปัญหาหนึ่งนะแต่ปัญหาเรื่องใหญ่เลยอ่ะคือเรื่องการเติบโต ถ้าเราแก้เรื่องการเติบโตได้อ่ะ GDP มันโตอ่ะเดี๋ยวหนี้มันก็จะลดลงเองตามสัดส่วนของมัน ผมก็คิดว่าประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีการเติบโตที่เหมาะสมกับพื้นฐานของประเทศเนี่ยมายาวนานมากแล้วนะครับ เสียดายโอกาสของคนหนุ่มคนสาวนะครับที่เพิ่งจะจบมาตอนเนี้ยแล้วก็มาเจอเศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยประมาณโอ้โหลากยาวเป็น 10 ปีอ่ะการเติบโตก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้บางคนเนี่ยเขาถึงอายุเกษียณนะแล้วเขาเก็บเงินได้ไม่พอที่จะเกษียณเขาก็ต้องทำงานต่อนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่ามันจะเป็นปัญหาระยะยาวเลยนะถ้าเกิดว่าการเติบโตมันไม่มาคนไม่สามารถเก็บเงินได้เนี่ยเขาแก่ไปเนี่ยใครจะไปดูแลเขา มันก็จะไปเป็นภาระให้กับรัฐบาลที่จะต้องไปใช้รัฐสวัสดิการถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าทำให้เขาดูแลตัวเองได้เนี่ยตอน at the end เนี่ยรัฐก็ไม่ต้องไปดูแลเขา ซึ่งวิธีจะทำอย่างนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาเรื่องหนี้ไงแต่มันเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการเติบโต เรื่องปากท้อง เรื่องรายได้ที่ประชาชนควรจะได้มาเป็นแบบ 10 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยแต่แบบเศรษฐกิจมันไม่ไปไหนอ่ะก็ตอนนี้ผมก็หวังว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นกว่า 10-20 ปีก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยผมได้ยินว่าประเทศไทยอ่ะเราเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชียนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแม้แต่แมวเราอาจจะยังเป็นไม่ได้เลยมั้งก็หวังว่าการเติบโตครั้งนี้เนี่ยจะช่วยทำให้มีอะไรมันเปลี่ยนไปบ้างในประเทศไทยเนาะ ถ้าเกิดประเทศไทยกลับไปรุ่งเรืองได้สักครึ่งหนึ่งของตอนนั้นเนี่ยครับ อัตราการเติบโตสูงขึ้น ผมว่าเราเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลกับระดับหนี้ณตอนนี้เลยครับ